เรียนเชิญนะครับก็คือธงกีฬานะครับสีขาวนะครับของหมู่2นะครับ
ค่ะ
ตามมาด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จ
ก็คือ พ่อหลวงนะคะพ่อหลวงเทพหรือพ่อหลวง
ก็ได้รับรางวัลตามด้วยขบวนธงนะครับ
ค่ะมีการลดใช้ลดขยะบ้านดอยงามค่ะมีการจำลองนะคะถังขยะแยกแต่ละประเภทแต่ละสีค่ะ
บ้านดอยงามนี่ขึ้นชื่อเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับโดย
โดยพ่อหลวงนะคะพ่อหลวงเทพหรือพ่อหลวงนพรัตน์สงวนศักดิ์นะคะเป็นผู้นำค่ะวันนี้ผู้ช่วยก็มาถือป้ายเองด้วยนะคะ
เป็นขบวนต่อต้านยาเสพติดนะครับ มีทั้งยาเสพติดยาไอซ์ยาบ้าฝิ่นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะมีการเรียนเชิญนะคะ20 บาท ตะแคงไม่เห็นค่ะอันนี้อะไรช่างหัวมันนะคะช่างหัวมันมาด้วย
ซองพระป่านะครับ จ้างหัวมันมาโครงการหลวงนะครับ
ค่ะตามมาติดๆค่ะชุมชน
ชุมชนเวียงพานหรือบ้านเวียงพานหมู่ที่3นะครับ
ค่ะพ่อหลวงถนอมใจล่านะคะส่งเข้าประกวดเช่นเดียวกัน
ตามด้วยขบวนพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนะครับและก็ขบวนเครื่องราชสักการะนะครับ
ค่ะไม่สวมใส่
ต่อไปเป็นขบวนของการรณรงค์การคัดแยกขยะนั่นเองนะครับ
รถ ใช่ค่ะก็ถือว่าตรงตามคอนเซ็ปต์เหมือนกันนะคะนี่นะคะริ้วขบวนตุงนะคะตุงล้านนาค่ะแล้วตามมาด้วยกองเชียร์ค่ะ
นักกีฬาจากสีส้มนะครับหมู่3บ้านเวียงพานนะครับ ต่อไป บ้านประยัง
ตามมาติด
ใหม่หมู่ 4นะครับ
ค่ะพ่อหลวงเสาคำคำเหลืองนะคะเป็นผู้นำส่งเข้าประกวดค่ะ
สีประจำหมู่บ้านคือสีน้ำเงินนะครับ
ก็สวมนะคะดรัมเมเยอร์ก็มีการสวมหมวกนะคะรณรงค์หยุดเผาค่ะ
ก็จะประกอบไปด้วยขบวนธงนะครับธงชาติธงสีนะครับธงประจำพระองค์นะครับของพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีนะครับ
ค่ะทางคณะกรรมการชุมชนก็ร่วมเดินขบวนด้วยนะคะ
ก็จะมีการ รณรงค์การเสียภาษีนะครับ
ใช่ค่ะ
ร่วมกันเสียภาษี
โอ้รู้สึกเอาใจพิธีกรหญิงมากเลยค่ะ
รับคะแนนไปเต็มๆจากงานจัดเก็บนะครับการจัดเก็บรายได้ของเทศบาลตำบลเวียงมังคำนะครับสีน้ำเงินนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะรู้สึกเขา ค่ะแล้วก็ทำลายสถิตินะคะจ่ายค่าขยะครบทุกหลังคาเรือนด้วย
โอ้โห มีรางวัลให้ไหมครับ
เดี๋ยวต้องมีพิเศษให้ค่ะตามมาติดๆค่ะหมู่ที่5ค่ะ
บ้านประเมิดรุ่งเจริญเจ้าภาพของเรานั่นเองนะครับสถานที่ก็คือของบ้านประเมิดรุ่งเจริญมาด้วยชุดสีเหลืองนะครับ
ใช่ สีเหลืองค่ะค่ะก็เป็นพ่อหลวงตู่หรือพ่อหลวงวสันต์ลังกากาศค่ะ
จะเห็นจากชุดผู้ถือป้ายกับดรัมเมเยอร์เป็นชุดที่ทำขึ้นมาเองนะครับจากกระสอบนะครับ
กระสอบฟาง
และนำมาตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ
ค่ะ
ตามคอนเซปต์การลดการคัดแยกขยะนั่นเองนะครับ
ตามมาด้วยนะคะวงดุริยางค์นะคะหรือว่า เป็นวงที่ให้ความสนุกนะคะของหมู่ที่5นะคะมาด้วยนะคะส่วน
เราจะเห็นทุกปีนะครับในวงดุริยางค์ก็จะมีการฝึกซ้อมนะครับ
ทุกปี ค่ะครึกครื้นสนุกสนานนะคะ
โอ้โหขบวนยาวมากนะครับ
มาด้วยนะคะในส่วนของทีมงานอสมนะคะค่ะมากันเต็มเลยค่ะ
มีการรณรงค์ครับ เกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดนะครับ
ไทย ใช่ค่ะ ไทยสังคมนะคะชุมชนอุ่นใจดูแลลูกหลานค่ะ
การรณรงค์คัดแยกขยะนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดรีไซเคิลนะครับตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ
โอ้ มีผักสดด้วยนะคะสงสัยปลอดสารพิษด้วยค่ะ
ครับ ผลิตจากถุงพลาสติกถุงขยะนะครับนี่ขบวนกองเชียร์
มีการดัดแปลงจากขวดน้ำนะคะแล้วก็ใส่ทรายเพื่อมีเสียงด้วย
ดูจากจำนวนนักกีฬาน่าจะประมาณ 2,000 คนนะครับของหมู่ 5 นะครับ
สงสัยผู้ช่วยหญิงปิดท้ายค่ะผู้ช่วยหญิงนะคะ
วันนี้มาลุ้นเจ้าเหรียญทองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
วันนี้นักกีฬาหมู่ 5 มาเยอะมากนะครับต่อไปตามด้วยขบวนดุริยางค์จากโรงเรียนเทศบาลเวียงพังคำนะครับโรงเรียนของเทศบาลเราเองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะดัมเมเยอร์ตัวเล็กๆนะคะสดใสน่ารักมากเลยค่ะ
โดยผู้อำนวยการ
ทางคำจริงๆเลยค่ะ ค่ะตามมาอีกค่ะนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่วิวสวยกาแฟอร่อยค่ะ
ใช่ครับวิวหลักล้านทัศนวิสัยทัศนทัศนียภาพดีนะครับบ้านผาหมีหมู่6นะครับ
ใช่ ค่ะมาแล้วนะคะตามด้วยนะคะ ทีมงานดัมเบเยอร์นะคะ
ดรัมเมเยอร์จากชุดที่ผลิตขึ้นมาเองจาก มีเสื้อผ้าปักนะครับของชาวเขาแล้วก็มีชุดที่ตกแต่งจากถุงขยะนะครับและถุงนม
ค่ะนำโดยพ่อหลวงเต๋านะคะพ่อหลวงเต๋าคนใหม่ไฟแรงนะคะที่พร้อมจะเสียสละมาพัฒบริหารนะคะในส่วนหมู่บ้านค่ะ
ใช่ครับ ครับเป็นพ่อหลวงวัยรุ่นคนรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะไม่
ที่การรงค์ไร้ควันบุหรี่สิ่งแวดล้อมดีชีวีสดใสนะครับ
สดใสค่ะ ค่ะแล้วก็มีการจำลองนะคะในส่วนของถังขยะนะคะรีไซเคิลยาเสพติดคือเพชฌฆาตคนพินาศชาติล่มจมค่ะ
ยาเสพติด ใช่ครับ
ค่ะตามมา
ก็จะเป็นการรณรงค์การป้องกันภัยยาเสพติดนะครับยาเสพติดจะพินาศคนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกันจริงๆครับต้องร่วมมือกัน
ใช่ค่ะแล้วก็มีคอนเซปต์นะคะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยค่ะ
รู้ชนะ แล้วก็รณรงค์ป้องกันยาเสพติดนะครับกองเชียร์นะครับวันนี้มาในชุดสีเทานะครับสีเทาแล้วก็มีสีกาแฟเขาเรียกว่าสีกาแฟนะครับ
ได้ แดงสีเทา ค่ะ
เพื่อเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของบ้านผาหมีนะครับ
ค่ะวันนี้นำเยาวชนนะคะเดี๋ยวมาร่วมการแข่งขันด้วยค่ะ
สีต่อไปครับสีชมพูได้แก่บ้านห้วยน้ำรินหมู่ที่ 7นะครับ
ว่า หมู่ที่ 7 ค่ะ
โดยพ่อหลวงอภิวัฒน์นะครับ
ค่ะ หรือพ่อหลวงแก้วนะคะค่ะ
ไปอุดหนุนพ่อหลวงได้นะครับ
ค่ะป่าไม้มีค่าจงรักษาอย่าทำลายค่ะ
ลดการเผานะครับเพื่ออากาศที่ดีในพื้นที่ของเราด้วยนะครับ
ค่ะหมู่ 7รู้สึกจะหนักนะคะเพราะว่าอยู่ติดป่านะคะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีการขึ้นไปดับไฟในช่วงเวลากลางคืนด้วยนะครับก็หนักสำหรับ หมู่7นะครับ
ค่ะ
ต่อไปครับบ้านป่าเบือสันติสุขหมู่8มาด้วยสีม่วงครับ
ค่ะมาสวยใสนะคะ นัมเบเยอร์นะคะสดใสนะคะวันนี้ส่งรอยยิ้มให้กับทางคณะกรรมการนะคะท่านประธานด้วย
ขบวนเย็นศิละเพราะพระบริบาลดูจากชุดครับเป็นชุดรีไซเคิลนะครับจากกระสอบและก็หลอดนะครับ
ใช่ สบายสบายนี่จะตกแต่งด้วยหลอดนะคะถ้าไม่สังเกตนะคะ
ครับขบวนพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
ถือธงนะคะธงประจำสีนะคะธง
และธงชาติธงประจำพระองค์นะครับ
ค่ะแล้วก็มีชุด finale ค่ะขยะรีไซเคิลนะคะค่ะ
ชุดกองเชียร์ของเราก็สวยงามนะครับจากถุงพลาสติกนะครับสีขาวม่วง
ค่ะแล้วก็มีคอนเซปต์ค่ะสงครามดับชีวิตยาเสพติดดับอนาคตสวัสดีค่ะวันนี้พ่อหลวงเดินด้วยพ่อหลวงหนุ่ยนะคะรูปหล่อหน้าใสใจดีค่ะรู้ทันป้องกันโลกด้วยนะคะค่ะ
โอ้โห เป็นการรณรงค์ป้องกันโรคด้วยนะครับในเรื่องของอสมนะครับเป็นขบวนสีม่วงจากหมู่
ผาคำ Channel ผาคำ Channel
8 บ้านประเมิดสันติสุขนะครับต่อไปครับ บ้านประเมิดสุขสำราญโอ้โหเขาสนุกสนานอะไรกันครับข้างหลัง
มา อยากรู้จังเลยค่ะ
อยากรู้จังเลยอยากไปร่วมนะครับ
ค่ะอ้าว
บ้านประเมิดสุขสำราญหมู่ 9 มาด้วยสีเขียวนะครับเขียวเหนียวซับนะฮะ
สีเขียวค่ะ ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะมาด้วยความสนุกสนานคึกคืนรื่นเริงนะคะสาวสวยก็นำนะคะขบวนมา
ขบวนพระบรมฉายาลักษณ์นะครับขบวนธงชาติและกระบวนการคัดแยกขยะผักปลอดสารพิษน่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
สันพิษนะคะ ใช่ค่ะแล้วก็มีการนะคะ
ปลูกผักแบ่งปัน นะครับ
ผูกพันชุมชนค่ะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะ
ครับ ตามด้วยธงสีเขียวแล้วก็การรณรงค์นะครับ
ผักน่ารักมากเลยค่ะ
สวยงามนะครับขบวนนักกีฬาต่อไปครับ โอ้โหคลึกคลื้นมากนะครับ
สีสดใสมาแต่ไกลเลยค่ะ
อยู่บนดาวเทียมก็ยังเห็นนะครับสีแดงชัดมากนะครับสีแดงหมู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
10บ้านปะยางผาแตกครับ นำด้วยขบวนพระบรมฉายาลักษณ์นะครับธงชาตินะครับ
ค่ะ โอ้โหมาด้วยเสียงคลื่นเพลงค่ะไม่เท่าไหร่นะคะมีชุด finale แบบอลังการงานสร้างมาด้วยค่ะ
โอ้โห
เอกาสุดยอดสุดยอด
จัดเต็มนะครับทุกหมู่บ้าน
จัดเต็มมากค่ะโอ้ยลูกสาวค่ะบ๊ายบายค่ะลูกสาวสวยมากค่ะ
เป็นชุดสร้างสรรค์นะครับโอ้โหจัดเต็มจริงๆนะครับ
ใช่ นางแบบเขาก็เลือกคัดสรรมาดีนะคะค่ะระวังนะคะเดี๋ยวเหยียบกันค่ะ
ตามด้วยธงประจำสีสีแดงนะครับ
สีแดงนะคะ อันนี้กองเชียร์ชุดเขาก็สวยนะคะค่ะ
คลึกครื้นสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะจำลองถังขยะเหมือนกันทุกสีนะคะสวัสดีค่ะมีถือร่มค่ะเป็นสัญลักษณ์นะคะ
รณรงค์การงดใช้ถุงพลาสติกนะครับแล้วก็การคัดแยกขยะ
ค่ะ อันนี้ก็นะคะเป็นจำลองภูเขาไม่เผานะคะอันนี้มีจับด้วยตำรวจน้อยยิงปังปังเลยลูก
ตำรวจน้อยจับนักโทษด้วยนะฮะ
ยิงปังปังเลยนะคะ
ขบวนกองยาวนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับสีแดงครับหมู่
อ้าว
10บ้านปะยางผาแตกนะครับโดยพ่อหลวงโป๊ะนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคนใหม่
หลวงใหม่ไฟแรงอีกหนึ่งคน
ท่านนะคะที่จะมาช่วยพัฒนานะคะหมู่บ้านและตำบลเวียงพางคำค่ะตอนนี้ทั้งหมด
10 ขบวนนะครับนักกีฬาทั้ง
ค่ะ
10 หมู่บ้านได้ลงสู่สนามเรียบร้อยแล้วตอนนี้สนามเราแคบไปเลยนะครับ
โอ้โหรู้สึกดูอบอุ่นขึ้นมาเลยความหนาวจะทำอะไรไม่ได้นะคะวันนี้อากาศเราเย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาว
สีสันสดใสมากนะครับวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวรอหมู่ 10 เข้าสู่แถวเรียบร้อยนะครับเราก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีการนะครับตรงบริเวณด้านหน้ากองอำนวยการของเรานะครับ
ลบหน่อยลบหน่อย
ตอนนี้ทุกขบวนสีนะครับได้